สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องวัสดุรอบตัวเรานะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับความหมาย การดูดซับน้ำ ของวัสดุนะคะ วัสดุแต่ละชนิดนะคะ มีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกัน วัสดุบางชนิดนะคะ อย่างเช่นผ้า กระดาษชำระสามารถดูดซับน้ำเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้นะคะ เราจะเรียกว่าการมีสมบัติในการดูดซับน้ำ นะคะ ต่อไปวัสดุบางชนิดนะคะ ก็อย่างเช่นยางพลาสติกนะคะ ไม่สามารถดูดซับน้ำเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้นะคะ เราจะเรียกสมบัติของการของวัสดุที่ไม่มีที่ไม่สามารถดูดซับน้ำได้นะคะ เราจะเรียกว่า ไม่มีสมบัติในการดูดซับน้ำ ต่อไปนะคะ ผ้านะคะ เขาบอกว่าผ้าเนี่ย มีสมบัติของวัสดุเป็นอย่างไรนะคะ สมบัติของผ้านะคะก็คือดูดซับน้ำได้แล้วก็ สามารถนำผ้านะคะมาทำเป็นผ้าเช็ดตัวได้ ต่อไป นะคะ แก้วนะคะ แก้วน้ำที่เราใช้ดื่มน้ำทุกวันนะคะ มีสมบัติของวัสดุอย่างไรนะคะแก้วน้ำนะคะ สมบัติของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่แข็ง ตกแล้วก็ตกแตกได้นะคะ สามารถแสงนะคะ สามารถ ส่องผ่านได้นะคะ ผิวสัมผัสนะคะ ก็จะมีลักษณะผิวเรียบนะคะ แก้วนะคะไม่นำไฟฟ้าแล้วก็ไม่นำความร้อนนะคะ น้ำนะคะจะซึมผ่านไม่ได้นะคะ ซึมผ่านไม่ได้ ต่อไปนะคะ พลาสติกมีสมบัติของวัสดุอย่างไรนะคะ พลาสติกนะคะ สมบัติของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่แข็ง ผิวสัมผัสเรียบนะคะ ไม่นำไฟฟ้าแล้วก็ไม่นำความร้อนนะคะ น้ำไม่สามารถซึมผ่านได้นะคะ ต่อไปนะคะยาง ยางมีสมบัติของวัสดุอย่างไรนะคะ ยาง ยางนะคะจะมีสมบัติ คือก็คือยืดหดได้นะคะ แสงไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านไปได้นะคะ แล้วก็ไม่นำไฟฟ้าไม่นำความร้อนนะคะ และอีกอย่างน้ำนะคะ ไม่สามารถซึมผ่านได้นั่นเองค่ะ ถ้าถ้าสมมุติว่าเราทำน้ำหกลงในพื้นนะคะ คุณครูถามหน่อยว่า คุณครูถามหน่อยค่ะว่า ถ้าน้ำหกลงในพื้นนะคะ เราจะนำวัสดุชนิดไหนไปซับน้ำเพราะอะไร อ่ะถ้าสมมุติว่าน้ำนะคะ หกหรือว่าเราทำน้ำหกนะคะ เราจะเลือกใช้ผ้าใช่ไหมคะ ไปเช็ดก็เพราะว่าผ้านะคะมีสมบัติในการดูดซับน้ำนะคะ ส่วนแก้วหรือว่าพลาสติกหรือว่ายางนะคะ ไม่ เป็นวัตถุนะคะ เป็นวัสดุที่ ไม่ดูดซับน้ำนะคะ เราจึงไม่นิยมนำแก้วหรือว่าพลาสติกหรือว่ายางนะคะ ไปเช็ดน้ำนะคะ การที่เขานำผ้าไปเช็ดน้ำนะคะ ก็เพราะว่าผ้านะคะดูดซับน้ำได้ดี จึงนิยมนำผ้านะคะ ไปทำผ้าเช็ดตัวหรือทำผ้าเช็ดมือนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ไม่มีการบ้านนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ